อ่ะงัวแฝดสามได้บัด ป้อนกล้วยมัน กล้วยมาป้อนงัว ได้กล้วยมาเครือหนึ่งผลเด้นี่ ป้อนงัวหน่อยก่อน กินเก่งคัก เอา สามสาว โอ้บ่แม่นสองสาวหนึ่งหนุ่ม เอา กินล่ะกิน กินเด้อ อืม พี่เอื้อยเพิ่นก็อยากกินน้ำ แม่เพิ่น นี่แหละเออคอกบ้านๆจังซี่ละจ้า งัวลูกคอกทั้งนั้นล่ะนี่ หลายตัวอยู่นี่ นี่จะงัวลูกคอกเอา กินไป กินเก่งขันว่ากินกล้วยนะ กินได้ที่ละเรื่อยอันคุณ เอามา เอามาเครือหนึ่ง กินสามตัวเพิ่นนี่แหละ งัวหน่อย เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กินบ่ทัน อ๋อ นี่เนาะ เห็นกล้วยก็ยืนเบิ่งยืนหาอยากกิน อยากกินกล้วย ขังคอกเนาะจ้ามื้อนี้เนาะบ่ได้เอาออกไปข้างนอกให้กินหญ้ากินเฟี้ยงในคอกนี่ล่ะ อันนี้ก็ท้องแล้วเนาะอันนี้ ผสมบีบมาเตอร์นะจ๊ะ งัวเหล่ เหล่ลูกคอก แม่เพิ่นเป็นบาบามัน มาผสมเหล่ บานในท้องเพิ่นนี่สมมัน อิหยังกับจิมมี่ เดี๋ยว ป่วยก่อน เอาไปให้อ้อมเบิ่งกันเนาะ ให้เบิ่งไปเบิดคอกนี่ล่ะ มองนี่มองปล่อยเนาะยามออกมาปล่อยข้างนอกก็สิเอาออกมาปล่อยอยู่แถวนี้แหละ บ่ได้ให้งัวออกมาย่างเนาะจ้ะ เอามากิน มากินแล้วกินกล้วยแล้ว รอด กินบ่นี่ กินกล้วยน้ำบ่นี่ฮะ เพิ่นนี่สิบ่อยากแข็งแรงเนาะจ้ะ นี่ไปแล้ว ญาติ บ่แข็งแรง เอานี่มากินกล้วยเร็ว มา กินกล้วยไว้ไว้ ไว้ไว้ไว้ เขายากคักแท้ นอนเพ้ออยู่น่ะ ไม่อยากกินบ่ ทางนี้ก็มีอีกสองตัวนะจ๊ะนี่เนาะ นี่ก็ผสมสติงเล่ไปแล้วเนาะติดแล้วผ่านแล้ว วันนี้เพิ่งผสมมือเสาเนาะผสมพริกแดงจ้ะนี่ เช้าอันนี้ ง้อขอกบานๆนี่ละจ้ะ ขังขอกไว้จังสิละ พอได้เบิ่งเนาะ พอได้เลี้ยง มีหลายตัวดอกจ้ามีอยู่เท่านี้ล่ะ ลูกคอกทั้งนั้นล่ะ ง้ออยู่นี่ เอาปิดคลิปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า